หลังจากวานนี้พี่แก้วกลับคูกันช้างพร้อมบาดแผลใหม่ที่เริ่มอักเสบ วันนี้กับภารกิจตามให้ยาพี่แก้วอินดี้อีกครั้ง โดยวันนี้กินยาแก้ปวดแก้อักเสบ 50 เม็ด ยาฆ่าเชื้อ 25 เม็ด ครบถ้วนตามที่หมอระบุมาค่ะ โดยได้ยัดยาใส่ผลไม้ที่พี่จันได้จัดซื้อไว้ ทั้งขนุน มันแก้ว สับปะรด ส่วนในวันพรุ่งนี้ทีมหมอจะมาล้างแผลที่โคนหางกับแผลที่เป็นหนองให้ โดยทางกลุ่มเซฟคนเซฟช้างได้ฝากให้หมอดำเนินการจัดซื้อถังฉีดยาแบบมอเตอร์นำมาประยุกต์ใช้ในการรักษาพี่แก้ว กลุ่มเซฟคนเซฟช้างได้อนุมัติค่าใช้จ่ายเบื้องต้นในภารกิจนี้จำนวน 10,000 บาทค่ะ ก็ขอให้พี่แก้วกินยาให้ครบจะได้หายไวๆนะคะ ขอขอบคุณทีมหมอพี่ๆจิตอาสาผู้นำชุมชน รวมถึงพี่จันที่เป็นกำลังหลักของกลุ่มเซฟคนเซฟช้างด้วยค่ะ
ลงมาทำไม ไม่ต้องลงมาลูก ไม่ต้องลงมา ไหนดูดิโดนอะไรมาลูกโดนอะไรมา พี่บอกว่าไง พี่บอกแก้วว่าไง ไอ้เก้าหายแล้วนะ เดี๋ยวรอหมอแป๊บนึง เดี๋ยวหมอมาดู
อยากปิดปากป่ะ
นี่ไงขนมลูกเบลอ นั่นน่ะข้างหน้า
โยนไม่ผ่าน
ไม่เป็นไรหรอกมึง
เดินมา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 ลูก ขยับอีกหน่อย ขยับอีกหน่อยลูก เห็นไหมหมอตรงสะโพกอะ สะโพกแล้วก็โคนหางอะ
ฝั่งนี้นะ
เราก็มีของเรา
อยู่ไหนแล้วไม่รู้ ของลูกของน้อง
พรุ่งนี้หมอมาดิ
ยาหมดอายุแล้วต้องคืน
จะคุยกันดีๆหรือจะยืนหลับอีก เออ มาดูแผลหน่อย เดี๋ยวถ้ามึง
แต่ท้องมันไม่ป่องเหมือนตอนที่ย้ายแบบวางยาท้องป่องแหละ
ได้แต่ปาก
ดึงเถาวัลย์มากิน
บ่อแซ่บ บ่อแซ่บได้ อย่าลงมานะ
นะลงมาเนี่ยเอาขนมเนี่ย
เตะ
เตรียมเดิน
มึงเนี่ยมึงเตรียมเลย
เตรียมแต่งตัว
มึงมากูไปนะ มึงมากูไปนะมึงฝุ่นมึงมาหินไปนะ มึงนี่ไว้ใจไม่ได้แก
ทำอะไร
แต่งตัว
ลงมา
ท้ายแก้ว
ลงจริงๆนะเฟิร์ส ลงนะ
เอาเมาส์ขนุนไปดิ
เนี่ย